สวัสดีค่ะนี่อยู่ในรายการ สัพเพเหระ วันนี้เราจะไปที่อ่างอ้ำ
ปืน
อ่างอ้ำ พูดดังๆ ปืนดีมาก
อ่าพ่อ
นะครับอ้าวไปกันเลยครับ มีที่เที่ยวแห่งใหม่ครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เราก็มาเที่ยวที่อ่างอำปึลในตอนที่
ฟ้างามริมน้ำ
สอง กันนะครับ ตอนนี้ก็จะมานำทุกท่านมาพบกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ที่เที่ยวแห่งใหม่
ก็คือบริเวณท้ายอ่างเก็บน้ำอำปึลนะครับก็อยู่บริเวณใกล้ๆ
นี่มันเป็นที่ชุมชนหรือที่
กับ โรงเรียนบ้านอำปึลนะครับ ซึ่งเนื้อที่ก็จะเป็นเนื้อที่ของ
โอ้
อาทางชุมชนและก็ทางชาวบ้านทาง
นี่ครับในหัวเขื่อนอำปึลครับ
ผู้นำชุมชนอบต
อ่า
นะครับหมู่บ้านได้มาช่วยกันปรับปรุงสภาพ
ริมสระน้ำกลางปีครับ
ภูมิทัศน์นะครับ เพื่อต้อนรับท่านที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับท่านใดที่ยังไม่เคยไปก็ขอแนะนำเลยนะครับ
โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ มีเป็ดอาบน้ำลงมาดูก็ถึงแล้วนะครับบริเวณอ่างอำปึลนะครับตรงนี้เป็นบริเวณ หัวเขื่อน นะครับหัวเขื่อนซึ่งเป็นที่แลนด์มาร์คเที่ยว นะเรามองไปทางนู้น อันนั้นคือที่ร้านอาหารอยู่ฝั่งนู้น บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศดีมากเลยครับมีเป็ดด้วย ดูจากลักษณะแล้ว นี่มีประตูโดเรมอนด้วย จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ลูกงงดูลูกงง
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เอามายืนตรงนี้เลย เออเป็นที่เที่ยวแห่งใหม่นะครับน่าจะพัฒนาได้อีกนะครับของจังหวัดสุรินทร์ นะครับ เป็นอยู่บริเวณติดกับโรงเรียนบ้านอำปึล นะ วันนี้ก็มาเจอเพื่อนครับของน้าอุ้ย <laughs> เพื่อนเพื่อนเก่าไม่ได้เจอกันมาหลายสิบปีแล้ว
นี่สนมหนอ
นะอยู่แถวนี้ยี่สนมเลยเนาะนี่ตัวเล็กก็มาด้วย
น้องพลน้องพล
เอาพลเอาพล
อืม
เอาพลหันมานี่ลูกถ่ายถ่าย
<laughs> ผม อีกคนหนึ่งปอไหนเหรอตรงนี้
นี่น้องพลอย น้องพลอย น้องพลอยอยู่ชั้นไหนแล้วลูก
ชั้นไหนลูก
อนุบาลสามค่ะ
อนุบาลสอง
อนุบาลสามอนุบาลสามค่ะ
อนุบาลสาม
อนุบาลสาม
ไปขึ้นปหนึ่งแล้ว
อันนี้เพื่อนแม่สมัยเรียน
นี่ สมัยเรียนเลย
ค่ะ สวยไหม
แต่ตอน
โอ้
แต่ก่อนตัวผอมตอนนี้ตัว
แต่เขายัง
ตอนนี้ก็ตัวเท่านี้แหละค่ะ
แต่เขายังสวยเหมือนเดิมนะ
ตอนนี้ก็ตัวเท่านี้แหละค่ะ
<laughs>
ตัวเท่านี้แหละ
ครับก็ให้ทุกๆท่านได้สัมผัสกับบรรยากาศนะครับในในมุมสูงของบริเวณอ่างเก็บน้ำอ่างอำปึล นะครับซึ่งในช่วงเดือนนี้ก็เป็นเดือนมกราคม นะครับของพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับในปีนี้ ซึ่งแตกต่างจากปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วก็จะ แห้งแล้ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอีก สองสามเดือนถัดจากนี้นะครับสภาพน้ำจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ให้ทุกท่านช่วยๆกันนะครับประหยัดน้ำ นะครับท่านที่ใช้ในการเกษตรก็ใช้อย่างพอเพียงนะครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณ สันเขื่อนนะครับอ่างอำปึลนะครับ
ในช่วงชีวิตคนเรานั้น เราอาจจะมีช่วงเวลาสั้นๆที่เราจะได้เห็นความงดงามในแต่ละวัน แต่ในความเป็นจริงของชีวิตจริงแล้ว ก็มักจะมีความสุขเศร้าเหงาปะปนกันไป อยู่ที่เราจะตักตวงความสุขในแต่ละวันให้ได้มากเท่าไหร่ สำหรับอ่างอำปึลแห่งนี้ ก็อาจจะเป็นที่ ที่ที่มีหลากหลายความทรงจำสำหรับใครหลายๆคน สำหรับช่องสัพเพเหระในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับโปรดติดตามตอนต่อไป กราบขอบคุณคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ